ครับคณะกองยาว ยินดีต้อนรับ ผู้ใหญ่บ้าน ยินดีครับเข้ามาเลยมาลำมามาลำมาลำมาลำ ไม่ไปตรงนี้ได้ไหม เข้ามาลำกันเลยเข้ามาลำกันเลย จากการต้อนรับของทางท่านสวัสดิ์ลำทอง เลยกันเลย ผู้ มีพลังทั้งหลาย เดี๋ยวสักครู่ เราจะได้จัดระเบียบกันตรงนี้ครับเดี๋ยวท่านนายกสวัสดิ์ลำทองจะมากล่าวต้อนรับพวกเรา กองยาวท่านสุรัตน์เชิญครับเอามาลำกันเลยมาลำกันเลย
สวัสดีคุณนี่
อะไรค่ะ
จากสกลนครเนี่ย
อะ
พร้อมจากสกลนคร
พี่น้อง
จากสกลนคร
มาจากสกลนคร
ครับ
ครับผม วันสิงคาม
ปีนี้เยอะกว่าเพื่อนเลยปีนี้
เยอะมากเยอะมากแต่ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
ครับผม
เอามาลำกันเลยมาลำกันเลย <coughs> เดี๋ยวเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยสาวๆ ลำวงลำวงสารวัน เอาพี่น้องทางฝั่งลาวสปป.ลาว เข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาจัดแถวเดี๋ยวเราจะพบกับนายกสวัสดิ์ลำทอง ลำกันเลยสาวๆลำกันไปเลย พี่น้องมาจากฝั่งลาว เยอะนะปีนี้ฮะ
ใจนะ ยั่งยืน เป็นไหนจน
ท่านคันคายท่านสิทธิประสิทธิ์ก็มาแล้ว
พอได้พ่อกันเถอะ ให้แต่ให้กำลัง
ลำกันไปเลยตามไปห้องน้ำกันไป
โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน นะเพราะว่าพอได้พ่อกันนานแล้วเขาก็ โทรหาเพื่อนเพื่อนก็บอกค่อยรับได้เลิกโทรเลยตอนหลังอ่ะ ยังติดหนี้อยู่อันหนึ่งเด้อ ติดหนี้
เรามารวมกันตรงนี้เรามารวมกันตรงนี้
เดี๋ยวมีเวลาจะให้หนี้
เรามารวมกันตรงนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ขบวนสุดท้ายเข้ามานะครับ เราจะมีพิธีต้อนรับจากทางอบต.พระกลางทุ่ง ดื่มน้ำดื่มท่าดื่มข้าวต้มอาหารให้เรียบร้อย <laughs> คุณครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่พวกเราข้าโอกาสพระธาตุพนมทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ได้มาร่วมกันในปีนี้ เดี๋ยวสักครู่นะให้ลำกันพอสมควรก่อน วันนี้มีขนมนมเนยมาต้อนรับท่าน เอาขบวนสุดท้ายมาแล้วใช่ไหมครับอ้าวเพราะฉะนั้นขออนุญาตกองยาวก่อนกันแล้วกัน ให้อยู่ก่อน อ้าวเด็กๆมารวมกันตรงนี้เลย เด็กๆรุ่นสาวมารวมกันตรงนี้ครับวันนี้คณะของเรามาแล้วนะฮะ ขอเชิญท่านหัวหน้าแล้วก็คณะแม่ยิงลาวไม่ คุณลืมอีกแล้ว ขอเชิญท่านด็อกเตอร์ หนูจ๋าด็อกเตอร์อะไรนะ
ดรแก่นจันทร์
ท่านด็อกเตอร์แก่นจันทร์ครับ ด็อกเตอร์แก้วอุดม ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านเป็นญาติพี่น้องกับคนหลักศิลานี่มากกว่าที่อื่นนะครับขอเชิญนะครับท่านคันคายครับท่านสุรัตน์ครับ หลายๆท่านนะครับ
นันอาจารย์นันเด้
อาจารย์นันบ่ เชิญอาจารย์นันครับ
หัวหน้าแผนกศึกษาแขวง
หัวหน้าแผนกศึกษาแขวงครับอาจารย์นันขาอยู่ไหนคะ เดี๋ยววัน เดี๋ยวเอาพวกเรามารวมๆกันตรงนี้ให้หมดเลย ครับผม หัวหน้าศึกษาครับเชิญครับทางแขวงคำม่วนเป็นภาพประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับขอบคุณครับนะเป็นประวัติศาสตร์ที่เรา ชาวลาวชาวไทยและชาวพระกลางทุ่งโดยการนำของทางท่านนายกสวัสดิ์ลำทองได้มาทำกิจกรรมร่วมกันครับ ในโอกาสนี้นะครับเรามีเวลาจำกัดขอเชิญท่านปรบมือต้อนรับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งสวัสดิ์ลำทอง
ครับ พอดีพี่ไปเห็นพินที่พี่มอบไว้
ไม่
ยังดีดกันเซ้ยเลย
ที่เขาประกวดแต่ไทยมา
นั่นแหละว่าเสียวมาให้เขาอีกอันหนึ่ง
นะปั่นจักรยานนะครับจากลานพญานาคจังหวัดนครพนม
พิน พินไฟฟ้า
เพื่อเข้าสู่องค์พระธาตุพนม ซึ่งขนาดนี้ก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับพี่น้องจากฝั่งไทยพี่น้องจากฝั่งลาวซึ่งได้มาร่วม กิจกรรมรำลึกถึงองค์พระธาตุพนม ที่วันที่ 11 สิงหา 2518 ซึ่งองค์พระธาตุพนมก็ได้หกล้มลง นั้นก็ถือว่าปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งก็ จัดทำต้อนรับทุกปีนะครับโดยคุณพี่พร้อมพันธ์ กุลภาเป็นหัวเรือใหญ่แล้วก็ ผมในนามพี่น้องชาวตำบลพระกลางทุ่งในนามองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งจึงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับแล้วก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ทุก เส้นทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอกราบสวัสดีครับ
ครับผม เนื่องจากว่าบรรดาพี่น้องทางแขวงคำม่วนครับมีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่เยอะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านแก่นจันทร์ท่านได้มาพบปะพูดคุยกับพวกเราที่เป็นญาติพี่น้องกันครับขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เจ้าขอสบายดีบรรดาท่าน แล้วก็ นายกอบต.ที่ ได้ต้อนรับ ทีมของแขวงขมวนต่างหน้าให้หมดแขวงขมวนที่มาปั่นรถที่เพื่อสุขภาพแต่ขอชมเชยและยินดีที่ได้เข้าร่วมประสานจากจังหวัดนครพนมและให้เป็นปีท่องเที่ยว ของแขวงขมวนและก็มาประชาสัมพันธ์ทาง นครพนมโดยเฉพาะแม่นบรรดาอำเภอต่างๆ
ครับ ครับ
ก็ให้ความสะดวกขอขอบใจพ่อแม่ประชาชน ในที่นี้ให้ความ ทีมงาน ทีบทีบเพื่อสุขภาพของชาวแขวงขมวนขอขอบใจหลายๆ
ครับผมครับ ครับขอบพระคุณมากครับ ตอนนี้พวกเราพร้อมหรือยัง อะไรยังไม่พร้อมเหรอ อ้าวเหรอ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว ในโอกาสนี้ครับเดี๋ยวขอเชิญท่านคันคายครับผู้ใหญ่ของเราได้มาพบปะสักหน่อยครับเพราะว่าถิ่นท่านเลยตรงเนี้ย
ต้องขอขอบคุณเรียนท่าน หัวเรือใหญ่ของเราครับลุงพร้อม โฆษกใหญ่ของเมืองนครพนมพร้อมพันธ์ กุลภา ดังไปฮอดต่างประเทศนะครับ ฮอดนอร์เวย์สวีเดนพุ้น และก็คณะนักปั่นทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะมื้อนี้ประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ คือท่านสุรัตน์ ก้องเกียรติกมลนะครับ และก็ตางหน้าของท่านเจ้าแขวง คำม่วนนะ ขอขอบคุณ และก็มื้อนี้มาเห็นพิณที่มอบให้กองยาวพระกลาง โดยคันค่ายกระจายข่าวยังดีดดดดงดดดงต้อนรับคณะ ดีใจหลายมื้อนี้นะครับ คณะเมื่อกี้ก็เลยพูดกับท่านนายกว่าเดี๋ยวสิติดตามอยู่เด้อนะ มื้อนี้มีความสุขในการได้บุญกุศลทุกท่านครับ ขอเว้าสั้นๆ จะได้เพราะพวกเขาอิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มสุขภาพมื้อนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ
สวัสดี ท่านสุรัตน์ครับ ท่านสุรัตน์ครับ เรายังมีเวลาครับ เชิญครับ
76 หรือ 77 เนี่ย
รออะไร รออะไร รอ ไปจัดแถวเลย
วันนี้ดีใจมาก เยอะมากเลยนะครับวันนี้ที่มากัน แล้วทุกคนก็ปั่นจักรยานด้วยกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่แตกแถว ไม่นอกแถวกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
อ้าว เด็กๆ จัดแถว อันขอภาพหมู่สักนิดหนึ่ง มีภาพหมู่ มันจะจัดได้เหรอ โอ้ คงลำบากกันนิดหนึ่ง ก็ลำบากนิดหนึ่งนะ ภาพหมู่ เด็กๆ จัดแถว จัดแถว วัน ท่านวัน ท่านวันสิงห์คำ จัดแถวเลยครับ เป็นเวลาน้อยครับ เวลาน้อย ขอประทานอภัยด้วย ต้องขอบคุณท่านสวัสดิ์ ลำทอง น้องรัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่งตลอดชีพนะ คือพี่น้องจะเลือกเข้ามาต่อๆ ไปนะครับ ที่ได้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าเราเป็นเจ้าภาพร่วมกัน จัดแถว จัดแถว ดนตรีลุย เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปต่อ ในช่วงนี้ผมขออนุญาต ยุติการถ่ายทอดในช่วงนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ธาตุพนมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไป ไป